หาพี่ฉายหาพี่ฉายอย่างเดียวตอนนี้ เพราะตอนนี้เราผ่านผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมาเดือนกว่าแล้วครับสภาพปัญหาตอนนี้เรายังมีอยู่หรือเปล่า
ครับครับ ก็ประเด็นนี้กับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับสำหรับชุมชนริมน้ำกกนะครับ
ก็ ครับ
มันก็เหลืออยู่เป็นบางที่นิดๆหน่อยๆค่ะ
ครับ
ตรงกลางเหลือไม่เยอะละ แต่ก็ขอขอบคุณส่วนภาค
ครับ ครับ
ส่วนทุกภาคค่ะที่มาช่วย
ผมในนามเอ่อตัวแทนประชาชนเอ่อริมน้ำกกนะครับเนาะก็ขอขอบคุณทุกสื่อนะครับ ทุกเอ่อภาคส่วนนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับ ขอขอบคุณมากเลยครับ
ครับสภาพสภาพปัญหาสภาพความเสียหายของเรา ปีนี้เราเราถือว่าโดนเยอะที่สุดเนาะ
มากที่สุดเลยตั้งแต่มาอยู่ตั้งแต่เล็กจนเจ็ดสิบกว่าเนี่ย
เยอะที่สุดเลยครับใน ครับ ครับ มาเกยปะเลยนะครับ แบบอี้นะครับนะ
หลายปีมาแล้ว
ครับ
ห้าสิบปีมาแล้วนะผมกำลังมาน้ำท่วมปีนี้ครับ
ครับ
ครับ
เรามีการเตรียมความพร้อมรับรับปัญหาในปีต่อไปไหมครับ
มันก็เตรียมอยู่แต่เราเตรียมเท่าที่เราเตรียมได้ค่ะ
อ๋อถ้าปีต่อไปนี่ ครับ
เราเตรียมก็เท่าที่เราเตรียมได้ไหมเพราะมันไม่เคยมีอย่างนี้เขาก็บอกให้เตรียมแล้วก็เก็บไว้ที่สูง.
ครับ